สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดปลาแซลมอนเนาะจ้ะกับน้ำจิ้มซีฟูดรสเด็ด พู้นเดะ อันนี้ก็เอาแหนบเนาะจ้ะ แหนบประจำครัวจ้านี่ เอาไว้ถอดก้างแซลมอนโดยเฉพาะเนาะจ้ะเนาะ โดนโดนจะได้กินเทื่อเนาะจ้ะ มื้อนี้ไปแมคโครมาก็เลยฟลุกได้ เขาเจ้าเอาไปสแกนเงินแล้วเขาเจ้าเลยบ่เอา มันก็ได้ที่เขาเจ้าแบบตัดเป็นชิ้นชิ้นมาจ้ะ เฮ็ดเป็นแพ็กแพ็กมาแล้วก็เลยลาภปาก <laughs> ตอนนี้ก็หลังจากเอาหนังมันบ่ทิ้งเดะจ้ะ เอาใส่ช่องฟรีซไว้ก่อนเนาะ รอบหน้าเราก็มาทอดกินกับตำบักหุ่งดีกว่า ได้แล้วจ้า แต่ว่ากล้องบ่งามน่าจะบ่ได้เช็ดหน้ากล้อง แต่ว่าตามจริงสีสดมากแล้วก็หวานมาก มาเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยจ้า พริก กระเทียม รากผักชี หมากนาว บีบน้ำ ลงเครื่องปั่นเลยจ้ะ บักนาวเนาะ น้ำบักนาว น้ำปลา ชูรส โอ๊ย นัว น้ำตาลจ้า อันนี้น้ำตาล น้ำตาล แล้วก็ปั่นเนาะจ้ะ อ่า มื้อนี้บ่มีน้ำกระเทียมดองเนาะจ้า แต่ว่าจะใส่น้ำสะอาดลงไปหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้ว รสชาติตามใจปากจ้า แซ่บ แซ่บแรง น้ำจิ้มเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมผักเนาะจ้า น้ำแข็งแล้วก็ใส่ผักที่เราจะกินลงไป แช่ พอดีผักเย็นสะดุ้งดีดีก็ปลาก็น่าจะเย็นเต็มที่แล้วก็กินแบบแซ่บแซ่บเลยจ้า ได้เวลาฤกษ์งามยามดีแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อ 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 คลิปนี้ก็จะบ่เว้าอีกเนาะ <laughs> บ่รู้ว่ากินแล้วจะเว้าหยัง มันวุ่นวายจ้า พอเฮ็ดคลิปตอนแลงมันก็จะมีลูก มีสามีที่นั่งฟังข่าว <laughs> แล้วให้เขาปิดเสียงเราก็ย้านเขาหงุดหงิด ถ้าจะเฮ็ดเมนูแบบนี้กินคนเดียวมันก็บ่ได้ ก็จะต้องเป็นเมนูแบบนี้ตอนแลง ก็ถ้าบ่เฮ็ดตอนนี้ก็บ่ได้คลิป ถ้าเฮ็ดยามมื้อวันก็กินคนเดียวเนาะจ้า ก็บางเทื่อมันเราก็กินผู้เดียวก็จะอิ่มคนเดียวประมาณนั้นแหมจ้า ก็เลยต้องได้เฮ็ดคลิปตอนแลงแล้วก็จะวุ่นวุ่นวายแหน่ ก็สิได้ยินเสียงปะล่องปะแล่งแหน่ ลางเทื่อก็ลูกสาวล้างถ้วยล้างชาม แม่เฮ็ดแนวกินจั่งซี้แหมจ้า ก็เลยตามนี้เลยจ้า เอ่อ มีสิ่งหนึ่งที่หนูอยากจะเว้าเนาะจ้า หนูก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามหนู มากดไลก์ให้หนู เข้ามาเบิ่งมารับชมรับฟังเนาะจ้า แม้นสิบ่ได้สาระหยังมากมาย หนูก็แบบนำเสนอแบบชีวิตแต่ละมื้อที่ เอ่อ การอยู่การกินประมาณนั้นเนาะจ้า เอ่อ ทุกคนที่หนูไปเม้น ไปเม้นไปไลก์ หนูกดติดตามทุกคนจ้า ทุกคนเลยจ้า เอ่อ บ่มียกเลิกไลก์ บ่มีหยังทั้งสิ้นเลย เอ่อ แม้นจะติดตามหนูกลับหรือบ่ก็บ่เป็นหยังเด้อจ้า บ่ติดตามกลับก็บ่เป็นหยัง แล้วแต่ความชอบของคนเนาะจ้าเนาะ แต่คนที่ติดตามหนูกลับ หรือว่าเข้ามาเบิ่งหนูมาชมหนู หนูก็ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายหลายจากใจเลยจ้า